คือต้องเต็นท์ถูกไหม เต็นท์ที่อะไรนอนเต็นท์ในทะเลอีตอง
ความน่าจะเป็น หิวหิวตกปลา
อ่ะอาจารย์ตก
ตก เบ็ดเอาเบ็ด
ก็ต้องเบ็ดถูกไหม
เออ เหี้ย กูว่า
เกมอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่สมดุลกันเลย มึงมันก็ต้องเอาเบ็ดว่าจะเอาที่แทงได้ยังไงวะน้ำทะเลนะ
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ อ๋อก็คือไดโนเสาร์มันโผล่มาไงก็ต้องแทงมันไง
อ้าวแล้วใครจะคิดว่าเป็นไดโนเสาร์ในอยู่ในน้ำก็ต้องคิดว่าเป็นปลาดิ
พูด พูดจาให้แบบเพราะกลางๆหน่อยนิสัยไม่ดี เบ็ดเหรอ ไม่โอเคเลยอะ อ่ะดูมันจะทำยังไง นี่เห็นไหมก็จิ้มลงไปก็ได้กินแล้ว
อืม เจอฉลาม
Just true Oh no shark
No shark baby shark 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 shark
อ่ะ มีเนื้อกับปืน
กูเอาเนื้อให้ปะเนื้อ
พูดเขาว่าเอาเนื้อเวี
เออกูว่าไม่ใช่ปืน
ยงเนื้อไปไกลๆ เออรอดไป
ปืนยิงฉลามไม่ตาย
ถึงฟัง แต่เมื่อกี้ฉลามเข้าเกาะนะ ได้อยู่ ว่าไป อ่ะดูขึ้นเกาะละ
อยู่น้ำ
ลงน้ำ
ไอ้นั่น
มีมีดกับอันนี้มาเคาะมะพร้าว
หอกเอาหอก เอามีด
หอกหอกมาทำอะไร
หอกไงทิ่มไง
เอาไม้ก็ได้ไหมอ่ะ
มึงจะเอาไม้ทำตุ้ยเลยล่ะ
กูบอกแล้วว่าเอาไม้ก็ได้ ผีจริงๆอีเกมนี้นี่คือถ้าใครเอาไปสอนเด็กนี่คือ อ่ะดูไม้เห็นไหมไม้ทุบต้นมะพร้าวก็ได้กินแล้วนะ
แหมต้นมะพร้าวมันเตี้ยเนาะ เจอคนป่าทำยังไง
อ่ะเจอคนเผา Do you want
I don't understand
I understand อ่ะมีอยู่สองอย่าง
อมยิ้ม อารมณ์จะได้ดี
ชุดเกย์เหรอ Oh hell hell เออเลยเหอะ
Oh hell oh hell
อ่ะจะใช้อะไร จุดก่อไฟกับจุดพลุกูว่าก่อไฟ
พลุพลุ
กูเลือกก่อไฟ
เออ
ถ้าจุดพลุอ่ะ
มันต้อง
พลุจะยิงเครื่องบินคอยดูสิ เออเล่นไปเล่นมาก็สนุกอยู่นะ แต่ปัญญาอ่อนไปหน่อย
อืม
<laughs> ไม่คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่โฆษชอบโฆษณา ซึ่งพอโฆษณาแล้วคือแบบพอเข้าไปอ่ะ
เออใจเย็น
มันจะไม่ใช่เกมแบบนี้ มันจะเป็นอีกเกมหนึ่ง อ่ะ อันนี้จะอะไร วิทยุกับเทียน
เทียนเพราะมันมืด
กูว่าวิทยุก็พอแล้ว
ว้า
เปิดวิทยุไล่ค้างคาวไง What's that อาจจะผี ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ดวงจันทร์เหรอ ดวงจันทร์กับไฟฉายมึงจะเอาอะไร
เออดูใจ
ดวงจันทร์ก็ได้อะ ดวงจันทร์เหรอวะ เดี๋ยวนะ
ถูกด้วยเหรอ
เออ เมื่อกี้ใช้ดวงจันทร์แล้วนี่กลายเป็นหมาป่า ไล่ผี อ่ะ อันนี้มึงจะเอาอะไร
อะไรนั่นนะ เลื่อย
มีผีกับเลื่อย กูว่าไม่น่าจะเลื่อย
เออทำเอาสีด้วย อ๋อทำเนียนๆไป
อีหยังวะ
มันก็เข้าใจทำ
เท้าสวยอยู่นะ ฉันยังไม่เคลมหรอก ฉันไม่ได้เปิดเน็ต อ่ะ อีกช็อตหนึ่ง เฮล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  ผีมา อ่ะ มีปืนกับอะไรอะเมล็ดพันธุ์ถั่วเหรอ
เมล็ด
เออ กูว่าปืนไม่น่าจะตายอะ นั่นกูว่าแล้ว
อะไรวะนั่น
ใช้ปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำฉีดใส่อันนี้ แล้วก็ไฟก็จะช็อต
เออ
เก่งจริง
มันเหมือนเป็นเกมจิตวิทยาเหมือนกันนะ
ๆ อะไรล่ะตอนนี้โซ
นำไอ้นั่นไง
ถ้าน้ำมันมันจะไหม้ไหมอะ
ลองดู
หมดแล้วกัน อ่ะ ลอง
อืม
อะไรอ่ะ นี้เมื่อกี้อันนี้ถั่ว กูชอบอันนี้จัง
อืมน่ารักนะ
อันนี้ใช้ปืนฉีดน้ำ
มันคือน้ำมันปะ
น้ำมันเหรอ
เออนี่ไง
โอ๊ย
กูบอกให้มึงตอบไม่ได้
เพื่ออะไรเนี่ย
เล่นแก้เครียดได้
กัปตันอเมริกาโล่เอาอะไรอะโล่ อุ้ยเหี้ย game over ก็คือต้องใช้โล่ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้อยู่นะ ถ้าไม่คิดอะไรมาก โล่ เป็น
มันต้องสังเกตอะว่าไอ้มีอะไรบ้างรอบๆ
Disgusting
ไม้ถูพื้นเอ้ย
กูว่าเอาดวงอาทิตย์ให้แห้งไปเลยจบ เป็นไง ไม้ถูพื้นเดี๋ยวลื่น มันสิมื่นแหม เอาผีอีก
รถดูนะ เลยอะไร
แต่อันนี้มันเป็นผีผ้าเหรอ คำ
<laughs>
กู ขับรถ ได้ ตัดไปเลย แค่นั้นแหละจบ โอ้ยสูสรรหามาลุมกูเถอะ เหยียบไปเลยจบ เลี้ยวกลับ เอาไม่ได้ ถูกแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย อะไรวะ
รถแปลงยากเป็นหุ่นยนต์ได้
ก็ถือว่าสนุกแหละ ไปโหลดมาเล่นแล้วกัน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ